สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ครูฟี่ทุกคนนะคะ วันนี้ครูฟี่ก็อยู่โรงเรียนนะคะเพิ่งพิธีไหว้ครูเสร็จค่ะ ทุกคนเหนื่อยมากนะคะ วันนี้ก็เป็นศิษย์ที่มีครูนะคะ เป็นครูที่มีศิษย์แล้วนะคะ เพราะเพิ่งผ่านพิธีไหว้ครูนะคะ คือเปิดภาคเรียนมาเราก็ต้องทำพิธีไหว้ครูบ้านี่ครูมีเรื่อง สีเบาสู่ฟังนะคะ พอดีลูกศิษย์ของคุณครูนะคะ ที่เรียนอยู่ในห้องนี้นี่ ชั้นป.2 เนี่ย ก็จะมีบางคนที่คุณครูเคยสอนแม่ของเขานะคะ คือมันก็จะว่าครูเฒ่าแล้วสินะคะ เพราะว่าอันนี้เหมือนน้องเจมส์ใช่ไหมคะ คุณครูเคยสอนแม่น้องเจมส์ตอนอยู่ป.6 เพิ่นก็คุยกันนี่ว่า ครูอายุจักปีครูเฒ่าแล้วยังสินะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามเด็กๆกัน ทายเบิงว่าครูอายุจักปีนะคะทายซิเบิงครูอ๊อฟอายุกี่ปีจะให้ใครตอบอ้าว
29
อ้าวโยกโยกคุณโยกทายสิ คุณครูเท่าไหร่
29
คุณครูอายุ29เอาเจมส์เจมส์เนี่ยครูเคยสอนแม่เธอตอนอยู่ป.6 นี่ ทายเบิงครูอ๊อฟอายุจักปี
17ครับ
17ถึงใจลายเกรด4ไปด้วยอ่ะน้องอ้อนน้องอ้อนคุณครูอายุกี่ปีลูก
60
60อันนี้ครูให้ติดศูนย์ไปเลยว่าครู60หัวสีบงอข้างสีบกอดินไปเลยเอาคุณบิ๊กคุณครูอายุกี่ปี
34ครับ
34ใครทายถูกมีรางวัลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะไฟสีทายอายุครูถูกนะคะอ้าวน้องต้นหอมครูอายุกี่ปีลูก
34 36ค่ะ
36มี36แล้วนะคะอ้าวต่อไปน้องเพรวคุณครูอายุเท่าไหร่
หนูคิดว่าครูอายุ 35ค่ะ
หนูคิดว่า น้องแพรบอกว่าครูอายุ35ต่อไปเอื้อว่าครูจักปี ทายเบิ้ง
50
50ครูให้ติดศูนย์เลย ถึงคุณพ่อถึงคุณแม่เลยเนี่ยบ้านว่าครู50อาเปา ตอบสิลูก
30 กว่าครับ
30กลัวเท่าไหร่
50เอ้ย
กลัว
55ครับ
ผู้เฒ่าไปเลย55ฮะ
35ครับ
35มีคนตอบแล้วแพรวตอบแล้ว
31
36น้องต้นหอมตอบแล้ว
31
31อ้าวถามซันเดย์ทีนี้ น้องซันเดย์เจ้าว่าครูอายุจักปี
33ครับ
33นะคะ33เอามาถามน้องปราบใช่ไหมลูก คุณครูอายุจักปี
32ครับ
32ดูนะคะ ว่าจะมีไผ่ทายถือบอน้องแท็กซี่
37ครับ
37อ้าวครูจะบอกว่าในนี้มีคนทายอายุคุณครูถูกหนึ่งคน ครูเขียดแต่คุณอ่อนบอกว่าครูอายุ60คุณอ่อนถ้า60นะครูมาสอนเธอไม่ได้แล้วครูต้องเกษียณอยู่บ้านนั่งถอนงอกนั่งถอนต้นไม้แล้วคือว่าครู60เนาะบัดนี้เนาะ
เฉลยก่อนได้ไหม
ใครอยากฟังว่าครูอายุกี่ปี ขออนุญาตวางกล่อง เดี๋ยวเราย่องคงอ้าวจะมีเด็กทายถูกอยู่นะว่าครูอายุกี่ปี
คือ
ใคร
คุณแท็กซี่ครับ
คุณแท็กซี่ ไหน
ผมไม่รู้
คุณครูอายุ หลักสาม
รักษา
สามเท่าไหร่สามเท่าไหร่
ไม่ใช่ผม
สามเท่าไหร่สามเท่าไหร่
33
สามเท่าไหร่สามเท่าไหร่
33 52ครับไม่ใช่ครับ 37ครับ
สามเท่าไหร่ ฮะ
36ผมได้
36ก็มี คุณครูอายุ35 ปี ใครตอบถูกเมื่อกี้ แพรวปรบมือให้น้องแพรวหน่อย คุณครูถามหน่อยว่าครูอายุ35เนี่ย เป็นน้องหรือเป็นพี่ของผู้ปกครองของพวกหนู
แม่ผม พี่ครับ
อะไรคะ
พี่ค่ะพี่ แม่หนูอายุ36 ปีค่ะ
โอ้โหจริงเหรอเดี๋ยวครูจะถามเดี๋ยวทีนี้ครูจะถามเดี๋ยวจะให้น้องแพรวนะคะได้รับรางวัลนะคะเดี๋ยวติดต่อรับรางวัลที่ช่อง7สีได้เลยนะคะ <laughs> งงค่ะเด็กงงเดี๋ยวครูจะถามอายุของผู้ปกครองนะคะตอบคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะหรือจะตอบได้ทั้งพ่อทั้งแม่ก็ได้นะคะอ้าวน้องแท็กซี่ คุณพ่ออายุเท่าไหร่ คุณพ่ออายุเท่าไหร่ลูก แท็กซี่
ผมจะไม่ได
ผม้จำไม่ได้มีใครจำอายุพ่อกับแม่ได้เก่งมากๆปราบ
ได้แม่ครับ
แม่อายุเท่าไหร่ลูก
33ครับ
แม่33จำได้ปะดิ
ไหนก็
น้องซันเดย์เนี่ย มีใครจำได้อีก เก่งนะลูกเราต้องรู้จักจำเป้าคุณแม่อายุเท่าไหร่คุณพ่อก็ได้
39ครับ
คุณแม่39แสดงว่าเป็นพี่สาวคุณครูนะคะเอาแพรว คุณพ่อหรือคุณแม่
คุณพ่อ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่
41 ปี
41 ปีแสดงว่าคุณพ่อเป็นพี่ผอ.ใช่ไหมคะ มีใครจำได้อีก <laughs> ทุกคนนะคะก็
แม่หนูไม่ได้บอกเลยพ่อหนูก็ไม่ได้บอก
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในแต่ละวันนะคะทุกคนก็คุณครูกับสีซ้อนนั่นสินะคะอยู่กับเด็กน้อยอยู่กับลูกๆนะคะมี12ชีวิตนะคะคือดื้อมากๆแล้วเขาก็เพิ่งขึ้นป.1 มาเพิ่งขึ้นจากป.1 มานะคะอยู่ป.2 เขาก็จะมีพฤติกรรมที่ง่วงช่วงบ่ายนะคะเราก็ต้องทำกิจกรรมที่ช่วย active ให้เด็กนะคะจะไม่ให้เขาเขียนเยอะเพราะถ้าเขียนเยอะเขาก็จะเบื่อนะคะมาร้องเล่นเต้นรำแบบนี้นะคะแล้วก็คุณครูใจดีไหม
ใจดีค่ะ
ครูตีเจ็บไหม
ไม่
เป้าครูตีเจ็บไหม
เก็บครับ
เจ็บเอาบิ๊กครูตีเจ็บบ่
ไม่ครับ
ไม่อีหลีบ่
ไม่
ถามใครดีใครเอาใครโดนตีบ่อยที่สุด
ผมหนู
โยก ครูตีเจ็บบ่
ไม่
ไม่มาครูตีไหม
โอ้ย
คุณค
ก็เดียว
รูจะใจดีถ้าหนูเป็นเด็ก
เด็กดี
ดี
มีคุณธรรม
เออนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ เพื่อแบบเพื่อนๆอยากจะเห็นพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคน FC ทุกคนอยากจะเห็นว่าในโรงเรียนน่ะครูอยู่จังไหนนะคะนี่เป็นลูกๆคุณครูปี 2565 นะคะป.2 นะคะ เด็กๆบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ดื้อหลาย